สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หลิงครับ
สวัสดีค่ะแบม
นี่เจอกับเราสองคนแบบนี้นะฮะในรายการ
นี่
Sawasdee Thailand ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะในช่อง Travel Channel True เจ็ดสิบสอง แบบนี้ครับกับผม
โอเค
ที ซี แบมครับ
ใช่แล้วแล้วก็ทีซีหลิงค่ะ
อืม
หลิงเชื่อว่าตอนนี้จริงๆเรามีแฟนรายการเยอะมาก
แน่นอน
แต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นแฟนรายการแล้วอยากให้ชวนเพื่อนๆเนี่ยมาดูรายการเราด้วย หรือจะ follow เราในเอ่อในเขาเรียกว่าอะไร channel อื่นๆ หรือว่าในช่องทางอื่นๆ
ครับ
ก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Travel Channel Thailand ที่ทาง Facebook นะคะหรือ
ครับ
Instagram นั่นเอง Travel Channel Thailand ค่ะง่ายๆ
เข้าไป follow กันได้นะฮะ มีกิจกรรมหลากหลายที่เราเอาไปโพสต์กันไว้นะฮะ รวมถึงรูปท่องเที่ยวต่างๆ ที่แต่ละคนเห็นแล้ว โอ้โห อยากไปอ่ะ เนี่ยผมก็ follow อยู่เหมือนกันนะ
เออ
เห็นแล้วก็เอ้ยอดใจไม่ไหวต้องกดไลค์นะฮะ
แต่ถ้า follow นะให้ดีกว่านั้นคือแชร์
แชร์ด้วยเลยใช่จริงนะฮะ
แชร์เข้าไปหน้าลิงก์ของเพื่อนเนี่ยจะแบบนะเวลามีกิจกรรมอะไรมาอัปเดต เราจะมีกิจกรรมเรื่อยๆ และมีรางวัลเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างเช่นคอนเสิร์ตหรือบัตรอะไรก็ตาม เราเนี่ยจะมีให้ผ่านทางเว็บไซต์ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าคุณอัปเดตกับเว็บไซต์เราเรื่อยๆ เชื่อว่าคุณต้องไม่พลาดแบบเหตุการณ์ดีๆ หรือว่าอีเวนต์สำคัญสำคัญที่ Travel Channel Thailand เอามาให้คุณแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะประกาศผลทาง Facebook ด้วย งั้นถ้าเข้าไปกดไลค์แล้วเนี่ยก็จะได้รับข่าวสารเหล่านั้นนะฮะเผื่อว่าเป็นผู้โชคดีโดยไม่รู้ตัวไง
ใช่ อืม ใช่แล้ว
<laughs> อย่างเช่นวันนี้นะฮะก็แน่นอนครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม ครับ โทรเข้ามาท้ายรายการนะฮะเราก็มีของรางวัลเช่นเคยเป็นตุ๊กตานะฮะจาก ที โอ ที
ใช่แล้ว
แต่ว่าไม่ได้แจกอย่างเดียวนะ มีคอลลาเจนด้วยนะฮะสามแพ็คด้วยกันครับให้ไปเสริมผิวพรรณกันหน่อย
อืม
ให้ผิวพรรณสวยงามกันเลยนะฮะ
ถ้าใครไม่รู้ว่าคอลลาเจนทานยังไง อันเนี้ยทานง่ายมาก เพราะว่ามันเป็นเม็ดค่ะ ทานแค่วันละเม็ดอะไรเงี้ย คุณก็สามารถสวยได้ละ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายเนี่ยสามารถทานได้และสามารถรับฟรีได้เลย คือไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนหรือว่าเป็นตุ๊กตาอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับผม
ตุ๊กตาน่ารักมากและนิ่ม่มากนะ
ใช
หลิงมีละหนึ่งตัว
ตุ๊กตา ที โอ ที นะมีแล้วเหรอตุ๊กตา ที โอ ที กับคอลลาเจนโซอินนะครับ ก็อย่างที่บอกไป ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ดสามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้าสาม
สามครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปอัปเดตข่าวสารก่อนครับ ในสวัสดีหน้าหนึ่ง
หน้าหนึ่ง
ช่วงสวัสดีหน้าหนึ่ง เรื่องใหญ่ข่าวใหม่ ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือยัง เป็นไงครับวันนี้มีอะไรมาอัปเดตกันครับ
รู้สึกว่าเมื่อเช้าอ่ะคือเป็นคนที่ตื่นมาทุกวันอย่างแรกที่จะทำหลังจากอาบน้ำแล้วคือเช็ค
อืม
Facebook
เหรอ
แล้วสิ่งที่เห็นเมื่อเช้าคือรูปภาพอ่ะใน News Feed นะ จะเห็นรูปภาพของแตงโมกับดารานักร้องก็คือโตโน่
โตโน่ครับ
ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า
อืม
เอ๊ะ นี่คือถ่ายละครหรือเปล่า หรือลง magazine หรืออะไรยังไง
แต่ทำไมถึงมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นมุ้งอย่างนั้นคือมันดูเหมือนภาพแบบว่างานวิวาห์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
เออ ใช่ แล้วที่เราจะมาสวัสดีหน้าหนึ่งและอัปเดตกันเลย ก็คือหลายคนอาจจะคิดว่าเขาเล่นละครกันอยู่แต่จริงๆเนี่ยมันคือเรื่องจริงนะ
ครับ
แล้วอันนี้คือเป็นพิธีหมั้นระหว่าง คุณแตงโมนั่นเองนะคะเป็นดาราที่เรารู้จักกันอย่างดีเลยในวงการบันเทิงและโตโน่ภาคินนั่นเอง
ครับ ใช่ครับ ซึ่งก็ทั้งคู่นะฮะก็เพิ่งจูงมือกันเข้าพิธีหมั้นแบบเงียบๆครับเอ่อเมื่อวันนี้เองนะฮะวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมครับในปีนี้นะฮะตลอดระยะเวลา
อืม ค่ะ
หก เดือนที่คบกันครับ แตงโมแล้วก็โตโน่เนี่ยก็จะเจอกระแสแอนตี้วิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายเลย
มาก
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเขาก็ได้ฝ่าฟันมาเรียบร้อยแล้วนะฮะจนเข้าสู่พิธีพิธีหมั้น
อืม ใช่ค่ะ
อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะเมื่อวานนั่นเอง อืม
อืมแล้วงานมั่นนะก็จะเชิญแต่เพื่อนสนิทสนิทเท่านั้นและจึงเป็นงานมั่นที่เล็กๆแต่ว่าอบอุ่นแล้วก็โรแมนติกคือเขาจัดสรรได้ดีคือเวลาเราจัดงานอะไรเล็กๆเราจะยิ่งทำให้มันได้ดีขึ้นน่ะเพราะว่า
อืม
น้องเขาอาจจะเห็นว่าเฮ้ยอยากให้เชิญคนที่เป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้มาสังสรรค์ด้วยกันจะดีกว่านะคะ
ครับ ใช่ครับ ซึ่ง ก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเขาเขาไปพบรักกันตั้งแต่เมื่อไหร่
เอออยากรู้เหมือนกันนั้นยังไม่รู้
ได้ยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยแตงโมและโตโน่เนี่ยฮะรู้จักกันเพราะว่าแตงโมเนี่ยเคยเล่นละครของค่าย Exact นะฮะแล้วก็สนิทกับทีมงานคนหนึ่งครับ แล้วก็ซึ่งเมื่อโตโน่เนี่ยไปถ่ายละครกับทีมงานคนนั้นโตโน่เนี่ยก็ได้เจอกับแตงโมเขาเลยตัดสินใจเฮ้ยขอไลน์ดีกว่า
อืม อ่า เออ
ขอไลน์คุณแตงโมนะฮะ โดยคุณโตโน่เนี่ยก็ส่งข้อความมาถามคุณแตงโมครับว่า เฮ้ย มีแฟนหรือเปล่า
อ่าเอาถามตรงๆเลย
เอ อ ใช่ เพราะว่าถ้าเอ่อไม่มีเนี่ยก็ขอโอกาสได้ไหมอยากพิสูจน์ตัวเอง่นะฮะ
นี
ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยแตงโมก็ เอ้ย เออแตงใช่ครับ แตงโมนะฮะก็เลิกศรัทธาในความรักไปเป็นแบบสองปีแล้วอะนะฮะ
อืมคือเขาไม่มีแฟนมาสองปีเนาะนี่ไง
ใช่
Special Day อันนี้น่าจะเป็น Presentation ของเขาแต่ที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นแค่งานมั่นเท่านั้นนะย้ำอีกทีแล้วเสร็จแล้วเอาเรื่องยังไม่จบหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยโตโน่เนี่ยก็เลยทำให้แตงโมรู้สึกสะดุดใจด้วยประโยคที่ว่าลองดูกันก่อนไหมล่ะ
อ่า
นะถ้าไม่ดีจริงก็ค่อยทิ้งกันก็ว่ากันไปอะไรเงี้ย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ก็ลองไม่ลองไม่รู้นะของอย่างนี้
อืม
เออด้วยความว่านึกออกมาคนในวงการบันเทิงอ่ะพอเจอกันอ่ะคือมีแต่คนสวยๆหล่อๆมันก็เลยยากที่จะเชื่อใจกันที่จะไว้ใจกันอ่ะแตงโมก็เลยแบบเอ๊ะจะเสี่ยงดีไม่เสี่ยงดีพอแบบโตโน่พูดอย่างนี้ปั๊บอ้าวลองดู
จริง ลองดูแล้วกันเพราะว่าดูว่ามีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความมั่นใจสูงมาก
เออ ใช่
นะคือไลน์มาแล้วก็พูดแบบนี้เลยและหลังจากที่ได้คุยไลน์กันประมาณสองวันนะฮะเขาก็นัดเจอกันครับที่ร้านกาแฟนะฮะซึ่งโตโน่เนี่ยก็ไปตามนัดในชุดนักฟุตบอล
อืม อืม เออ
เซลไหมคือแบบว่า confidence สูงมากเลยนะฮะ
คือไม่แคร์คือเป็นตัวของตัวเองป่ะ
มีความมั่นใจมากจริงๆนะฮะแล้ววันนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็โตโน่เนี่ยก็ขอเจอคุณพ่อของคุณแตงโมเนี่ยตั้งแต่วันนั้นเลย
อืม เออคือคือยังไงคือคือคือไลน์กันปั๊บสองวันเจอกันที่
เออคุณแตงโมก็ ช็อก
coffee shop ละกันแล้วหลังจากนั้นก็ขอ
แล้วก็ ขอเจอคุณพ่อเลย
ขอเจอพ่อเธอหน่อยเถอะ
เร็วไหม ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะนั่นน่ะสิฮะแล้วด้วยความที่โตโน่เนี่ยคล้ายกับคุณพ่อของคุณแตงโมนะฮะทั้งหน้าตาแล้วก็นิสัยเนี่ยจึงทำให้ความรักในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นอย่างสวยงามครับ
เป็นผู้หญิงช็อกนะ เออ อืม แล้วนอกจากนั้นนะ เรายังเห็นอีกว่าเมื่อกี้มันจะมีรูปที่ที่แตงโมสักใช่ไหมมันก็จะเป็นรูปนกถูกป่ะที่เอว
ใช่ครับ
แล้วเสร็จแล้วนกเนี้ยมันมีความหมายมาก็คือพาคิน ก็คือเป็นชื่อของผู้ชายนั่นเองพาคินแปลว่านกนะแตงโมก็เลยไปสักชื่อซะนี่อันนี้อันนี้นะแล้วเขียนว่าพาคินด้วย
อ๋อ แล้วก็เขียนคำว่าพาคินด้วยนะฮะ
P A K I N เป็นชื่อแบบแฟนเลยอะไรอย่างงี้
ว้าว ชัดเจนมากนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เขาเข้าพิธีมั่นอย่างรวดเร็วสายฟ้าแลบขนาดนี้แน่นอนสำนักข่าวหลายๆแห่ง
นะตรงเอว อืม เออ
ท้องก่อนแต่งหรือเปล่า
จริง
แน่นอนเลยต้องมีอะไรแน่นอนเลยทำไมต้องรวดเร็วขนาดนี้แต่ว่าคุณวูดดี้นะฮะวูดดี้เกิดมาคุยเนี่ยแหละก็ออกมา
อืม อ่า อืม
confirm นะฮะว่าไม่ได้มีเรื่องท้องก่อนแต่งแน่นอนนะฮะแล้วก็เขาก็ได้มีเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเรามีคลิปเรามีคลิปใช่ไหมฮะหรือว่าเราได้โชว์ไปแล้วมีด้วยวิดีโองานมั่นนะฮะเดี๋ยวเรามาโชว์ให้ดู
เออนั่นแหละซึ่งหลายคนอาจจะไม่เห็น ยังไม่เห็นแน่ๆเลยงั้นเราไปดูด้วยกันอย่างดีกว่าค่ะ
ใช่ใช่ โอเคครับ
เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คนคนหนึ่งรู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งอยู่ในหัวใจ อยู่ในทุกๆลมหายใจ รักและคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราอยากจะรักคนคนนั้นไปจนวันตาย อยากกอด อยากดูแลเขาไปจนแก่จนเฒ่า โดยที่เราไม่สนใจเลยว่า คนคนนั้นต้องเด่นต้องดังมาจากไหน ต้องสวย ต้องรวยกว่าใคร สิ่งเหล่านั้นไม่มีค่าเลย ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่โม
พี่รู้ไหมคะ ว่าเวลาหนูแอบมองพี่ มองหน้าพี่ มองตา มองจมูก มองปาก มองมือ และเวลาที่พี่ยิ้ม หนูมีความสุขมาก พี่ทำให้หนูรู้สึกมีค่า หนูจะดื้อหนูจะแย่แค่ไหน กลับกลายเป็นพี่เอ็นดูหนู แล้วยิ้มให้หนูทุกครั้ง พี่ต้องอยู่กับหนูไปตลอดชีวิตแล้วนะคะ
ภาคินจะรักภัทรธิดาที่สุดในชีวิต ภาคินจะรักภัทรธิดาคนเดียว ภาคินจะรักภัทรธิดาตลอดไป
How long will I hold you? As long as your father told you.
ซึ้งอะเฮ้ยผู้หญิงอะจริงๆปะ
ทำไมนะ
<laughs> เซนซิทีฟมาก
ซึ้งใช่ไหม
ไม่ผู้หญิงผู้หญิงจริงๆคือ goal หนึ่งคือแบบเขาเรียกว่าอะไรคืออยากสร้างครอบครัวที่มีความสุขอะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแล้วซึ้งมากแล้ว
อืม
presentation ทำออกมาได้ดี แล้วก็เป็นแบบสไตล์อิตาลีอะไรเงี้ยจะสีเหมือนแบบโทนแบบ
เออ
black and white นิดนึง แล้วก็จะเป็นแบบซีเปียดูแบบยิ่งซึ้งอ่ะ
ใช่ ใช่นะฮะ
เนาะ แล้วแล้วแล้วถ้าได้ยินที่แบบที่ที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขาพูดกันอะไรเงี้ยก็เหมือนจะเป็นคำพูดของคนศาสนาคริสต์ที่เขาพูดกันน่ะนะคะ แต่เขาเอามาแปลเป็นภาษาไทยเออก็แบบซึ้งเนี่ยว่าเอ้ยฉันจะรักเธอตลอดไปฉันจะดูแลตลอดไป
ครับ
เพราะศาสนาคริสต์จริงๆเขาเลือกให้เราเนี่ย เขาภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า monogamy
Monogamy
คือให้มีสามีและมีภรรยาคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆเปอร์เซ็นต์การหย่าของฝรั่งอะน้อยกว่าคนไทย
อ
นะเพราะว่าเขาจะเชื่อเรื่องแบบศาสนาคริสต์ไง
ืม ครับอืม
เนาะและที่รู้สึกว่าแล้วและที่ดูแล้วที่รู้สึกก็คือมันมันจะมีประโยคนึงเรื่อง love at first sight
อืม
คิดว่าเกิดขึ้นกับคู่นี้จริงๆรักแรกพบคือแบบเฮ้ยเห็นแล้วคือไม่รู้เพราะอะไรอะแต่ว่าเฮ้ยฉันว่าผู้หญิงคนเนี้ยจะอยู่กับฉันไปได้ตลอดชีวิตอะ
รักแรกพบใช่ไหม สำหรับ คุณโตโน่เนี่ยอาจจะใช่ Love at first sight โอ้โห
อืม
เห็นแล้วใช่เลย
อืม
แต่คุณแตงโมเนี่ยอาจจะ
อืม
Love at first line
<laughs> คืออะไรเออจริง
ส่งไลน์มาปุ๊บโอ้โห มั่นใจมากเลยอะ
เออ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 ถูกถูกนะใช้เทคโนโลยีช่วยนะสุดท้ายก็สามารถประสบความสำเร็จในความรักไปได้หนึ่งคู่แล้ว
รักเลย ใช่ครับก็นะฮะขอให้รักนี้ยืนยาวครับผมอ่ะก็ผ่านไปแล้วนะฮะข่าวแรกของเรามาข่าวที่สองกันดีกว่านะฮะมาแนะนำคอนเสิร์ตดีๆในช่วงนี้อากาศดีๆแบบนี้นะฮะก็อยากไปให้ไปคอนเสิร์ตกันดูนะฮะซึ่งคอนเสิร์ตนี้เนี่ยโอ้โหศิลปินแต่ละคนที่มาเนี่ยเห็นเห็นกันอยู่ว่ามีใครบ้างนะฮะ
อืม เฮ้ยเราชอบมากปามี่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นะแล้วมีเบนชลาทิศเจสเซตเตอร์มี Friday ด้วยแล้วก็บุริน
ใช่ ครับ
and the Old School All Star นั่นเองโอ้
เย ที่เราพูดถึงนี้นะฮะก็คือในวันที่
้
สิบสาม ธันวาคมนี้ครับเอ่ออย่าลืมนะฮะหนีกรุงครับมาพบกับคอนเสิร์ตหลงรักทะเลดาวนะฮะณหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีครับผม
อืมโอเคอันนี้นะก็อย่าลืมไปกันละกันที่หาดเจ้าสำราญจริงๆอ่ะอยู่ก่อนชะอำนิดหน่อยเองนะถ้าใครจะไปก็แวะไปนิดนึงก็ได้แล้วค่อยเลยไปชะอำหัวหินได้ก็คือใกล้ๆกันเลยนะคะใครก็ตามที่ชอบดนตรีอะคูสติกใครก็ตามไม่ชอบความโรแมนติกอาจจะชอบดนตรีเบาๆเนี่ยอันนี้แหละคอนเสิร์ตนี้ถือว่าคุณไปแล้วเนี่ยไม่ต้องพลาดไม่พลาดแน่นอนนะถือว่าน่าจะประทับใจมากๆเลย
อือฮึ ใช่ครับผม ก็เป็นงานที่จัดขึ้นนะฮะโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับรวมกับจังหวัดเพชรบุรีนะฮะมาสามารถให้คุณผู้ชมเนี่ยมาชมคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้เนี่ยแหละฮะ
ใช
ริมหาดนะฮะก็เริ่มตั้งแต่ตอนหกโมงเย็นนะฮะจนถึงตีหนึ่งเลย
่ อ่าอาจจะเลิกงานเออไม่ธรรมดา
ศิลปินแต่ละคนเนี่ยนะ ไม่ธรรมดาจริง
อาจจะแบบเลิกงานเร็วนิดนึง <laughs> ถ้าทำได้แล้วก็ขับไป
ๆ นั่นน่ะสิ
หาเจ้าสำราญนะคะพรุ่งนี้แล้วใช่ไหม
ลองกันดูนะฮะวันที่สิบสาม วันที่สิบสามพรุ่งนี้ละ
อืมโอเค
ก็ใครที่มี plan นะฮะก็ลองไปดูครับอ่ะแบบนี้ก็ตอนนี้เราพักกันก่อนไหม
อ่า อืม
ช่วงหน้านะฮะ up to date เรามีอะไรมา
อัปเดต
โอ้โหเยอะแยะมากมาย
เออมากมายจริงๆตอนนี้ไม่บอกนะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ โอเคครับ